มาข้อที่ มาข้อที่สี่ การขายคือการให้ความรู้กับลูกค้าสำคัญ ถ้าท่านจะขายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมนะ กินแล้วมันไปแก้ปัญหาเรื่องลำไส้ ไปแก้ปัญหาเรื่องตับเรื่องไต ไปแก้ปัญหาเรื่องตับเรื่องหัวใจ ปอด ผิวหนังผิวหน้าเส้นผมเล็บต่างๆท่านต้องมีความรู้เกี่ยวเรื่องของอนาโตมี ระบบร่างกายมีการเผาผลาญแบบไหนอาหารที่กินเข้าไปมันดูดซึมมันย่อยยังไงท่านต้องมีความรู้แบบนี้เลย เหมือนหมอเลยอ่ะ เออเราก็ไปไปไปดูในอาจารย์กูฮะ เขาดูดูเขาคุยเรื่องกับไอ้ร่างกายเราเป็นยังไงการดูดซึมสารอาหารเป็นยังไง ต้องขายแบบนี้ เขาได้ขายความรู้ไง ท่านจะเป็นทั้งนักเภสัชกร ท่านจะเป็นทั้งนายแพทย์ แพทยศาสตร์อะ รู้เรื่องเกี่ยวกับสรีระร่างกายหมดเลย เออมันกินยังไงนี่คือขั้นให้ความรู้ มีเยอะบางแบรนด์นะ บางแบรนด์นี่จ้างหมอมาเป็น ให้ความรู้กับตัวแทนเลยอ่ะ บางแบรนด์มีเภสัชมีหมออยู่ประจำบริษัทเลยอ่ะ ให้ความรู้กับตัวแทนถ้าเอาความรู้เหล่านั้นอ่ะ เอาความรู้เหล่านั้นอ่ะแล้วเอามาสอนในเนี่ยการสร้างตัวตนของท่านให้เป็นท่านอ่ะท่านเป็นหมอเลย เออท่านต้องเป็นหมอเลยนะเป็นหมอเป็นเภสัชคนคนหนึ่งที่อยู่หน้ากล้องเนี่ย ให้เขาเห็นท่านอ่ะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของ การกินโภชนาการเรื่องของการดูแลร่างกายเอออย่างนี้เลยเป็นอย่างนั้นเนาะนี่คือ การให้ความรู้แก่ลูกค้าให้ความรู้แบบเป็นหมอเป็นเภสัชต้องแบบนี้เลยอ่าถึงจะขาย ข้อห้า การขายคือการสร้างพึงพอใจให้กับลูกค้าข้อให้สำคัญเลยเศรษฐีเขาใช้ตัวนี้ ขายยังไง ขายคือ สร้างพึงพอใจหมายว่าเขาได้สินค้าเราไป แล้วเราก็ได้เงินเขากลับมา ก็สร้างพึงพอใจเขามองเห็นว่าสินค้าเขานี่มีมูลค่ามหาศาลมากกว่าเงินที่เขาจ่ายไป ให้เขามองอย่างนี้เลย เขาเอาสินค้าเราไปปั๊บ ให้เขามองว่าสินค้าเนี่ยมีมูลค่า มหาศาลมากกว่าเงินที่เขาให้เรามา เกิดความพึงพอใจ เนี่ย ต้องเป็นการขายระดับที่ห้าเนาะ สร้างพึงพอใจให้กับลูกค้านะมาข้อที่หก การขายคือการได้สิ่งตอบแทนซึ่งกันและกัน เออข้อหกนะ การขายคือการให้สิ่งตอบแทนซึ่งกันและกัน ก็คือสิ่งตอบแทนคืออะไร ความพึงพอใจ การได้ หนึ่งเขาได้สินค้าไปเขาได้ความพอใจเขาได้รับการบริการไป เขาได้รับการบริการทุกอย่างได้ทั้งความรู้ได้ทั้งเรื่องราวของ สรีระร่างกายได้ความรู้เรื่องของกาแฟมาจากไหนได้รู้เรื่องของสารต่างๆมาจากไหนโอ้เขาได้ความรู้เยอะเลยนะเขาเขาได้ความรู้จากเราเยอะเลย เออเขาพึงพอใจมากเลย ส่วนเราคือเราได้รับ เงินมา มันเป็นความพึงใจซึ่งกันเป็นการได้ซึ่งกันและกัน มันเขาเรียกการขายคือการช่วยเหลือ นี่คือการขายคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเห็นนี่ยัง นี่คือประโยคข้อที่ห้า ก็ได้สิ่งตอบแทนซึ่งกันและกัน นะจบในหกข้อนี้เป็นคาถาของมหาเศรษฐีบนโลกใช้เรื่องของการ การขาย การตั้งวิธีคิด mindset ต้องได้แบบนี้ แล้วท่านจะรู้สึกว่าการขายมัน มันเบา มันไม่ได้เป็นการไปบีบบังคับ ไม่ได้การที่ไปเอาเขา นะเออมันไม่ใช่เป็นการไปเอาเขาไม่ได้เป็นการบีบบังคับเขามันรู้สึกผ่อนคลายนะแล้วเราก็รู้สึกภาคภูมิใจที่เราเป็นการขายที่เป็นการให้ความรู้เขาความรู้เรื่องราวเยอะแยะหมดเลย ให้ความบริการให้ความช่วยเหลือมันเป็นการช่วยเหลือเป็นการ helping อ่ะเนาะเออสรุปการขายคือการช่วยเหลือสุดท้ายนะการขายคือการช่วยเหลือวงเล็บภาษาอังกฤษว่า helping